มสามอยู่ตรงไหนลูกยกมือมสี่มห้า โอ้โหมอบก่อนให้พวกเราก็กันถ้าพระอาจารย์ถามแล้วก็มไหนให้ตอบว่าจ๋าเลยนะครับมสามจ๋า มสามจ๋า มอบกลอนนี้ให้กับมสามเป็นกำลังใจครับแหมมอบกลอนความรักเห็นเธอครั้งแรกแปลกใจนะ ด้านก็หักตาก็ตีนี่หรือหญิง ถึงยังไงฉันก็รักเธอจริงๆเพราะพี่เรายิ่งอัปลักษณ์มากกว่าเธอมสี่จ๋า มอบก่อนให้มสี่นั่งอยู่ตรงนี้เลยครับอกเธอหักฉันรับได้เพราะใจรัก ขาเธอหักฉันรับได้ไม่ขัดสน คอเธอหักฉันรับได้ไม่กังวลแต่ที่คนดั้งเธอหักรักไม่ลงมห้าจ๋า มห้านี่อีกหนึ่งปีขึ้นมหกเป็นกำลังใจให้กับพวกเราครับวันใดที่เธอล้มลง เธอยังคงมีพระอาจารย์อยู่เคียงข้าง และพร้อมจะคอยทำทุกอย่างเพื่อขัดขวางไม่ให้เธอลุกขึ้นยืน อันแล้วพูดถึงเรื่องของความรักครับในทางพระพุทธศาสนาก็แล้วกันเขาบอกว่าความรักก็เหมือนกับเทียนไขลูกเห็นไหมครับ ดูสว่างไสวแต่ก็มีหยาดน้ำตา ความรัก ก็เหมือนกับการถอนฟันเราเคยไปถอนฟันไหมครับ หมอจะชอบบอกว่าไม่เจ็บไม่เจ็บครับพอถอนปุ๊บไม่เจ็บบ้าอะไรหมอเลือดไหลเต็มปากเลย ขอไปพวกเราความรักก็เหมือนตด ถึงแม้ว่าคุณมองไม่เห็นด้วยตาแต่ก็รู้ว่ามันมีอยู่จริง นี่ขมเข้าคอเลยนะครับ ถ้าเป็นกรุงเทพก็บอกว่าความรักก็เหมือนแท็กซี่ ปฏิเสธทุกทีทั้งที่ยังว่าง พูดถึงเรื่องของความรักพระอาจารย์เดินทางไปบรรยายที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเจอเด็กคนหนึ่งขายพวงมาลัยอยู่สี่แยกไฟแดงครับ อาจารย์ก็จอดติดไฟแดงอยู่แกก็ออกมาเลยครับอาจารย์ครับพวงมาลัยครับอ้าวเป็น power หรือธรรมดาล่ะลูก ถ้า power ขับง่ายลูกถ้าธรรมดาจะหนักมากเลยลูกพวงมาลัยไหว้พระครับอาจารย์ผมสงสัยมากครับกุหลาบก็เป็นของจริงมะลิก็เป็นของจริงทำไมดอกรักเป็นพลาสติกนะครับอาจารย์เลยตอบเลยอ๋อเพราะว่ารักแท้มันหายาก ฉะนั้นแล้วเขาจึงบอกเราไว้ว่าจงอย่าทำตัวเป็นควายที่มีเขาจงทำตัวเป็นเราไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ สุดยอดพวกเราไม่ต้องชื่นชมอาจารย์อาจารย์ไปอ่านมาจากเฟซบุ๊กลง พวกเราไปโพสต์กันเยอะมากเลย เอางี้ก็แล้วกันครับให้พวกเราดูสื่อครับ พวกเรามองเห็นไหมเนี่ย โอ้โหมันจอเล็กมากเลยนะเนี่ย เล็กจนอมไม่หลงเลยครับ ชักสื่อพวกเราดูครับในเรื่องของความรักถ้าพูดแล้วไม่เห็นภาพครับ คอมพิวเตอร์อาจารย์อาจจะช้านิดนึง กลัวครับ อ่ามาดูตรงนี้นิดนึงครับ นี่เป็นเพื่อนกันอยู่โรงเรียนเดียวกัน ขอเสียงหน่อยครับ ขอเสียงเครื่องเสียงนะครับ เด็กสองคนนี้ เอามาอีกครั้งเธอข้ามไม่ได้ใช่ไหมถ้าเธอข้ามไม่ได้เราจะทอดสะพานให้เธอข้ามนะ เหยียบขาเราไปเลย ดูครับเหยียบขานะอย่าเหยียบที่อื่น ผู้หญิงจังไรเออ อย่าก้นเขาอ่ะ เออเห็นไหมครับเป็นเพื่อนกันให้ความช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันขอเสียงปรบมือดังๆให้เด็กสองคนนี้หน่อยครับ ดูอีกครั้งดูอีกครั้ง นี่มานี่อย่าโดดนะ เดี๋ยวขาจะหักถ้าเป็นพระอาจารย์พระอาจารย์จะไม่ข้ามตรงนี้ให้เสียเวลา ครับพระอาจารย์จะเดินออกมาตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ แต่นั่นเป็นความคิดของเด็กเขาไม่เคยเป็นผู้ใหญ่เหมือนเราครับเนี่ยเขามีความคิดแค่นั้น นี่เห็นไหมครับ เป็นเพื่อนกันมีอะไรดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับอย่าทิ้งกันครับถ้าเพื่อนไม่มีตังค์ก็ ยืมเพื่อนยืมเสร็จแล้วก็คืนด้วย เออเห็นไหมครับคนบางคนชีวิตจึงยากเย็นเหลือเกิน เดินไปทางไหนก็ไม่เคยจะประสบผลสำเร็จขอเสียงปรบมืออีกครั้งสุดยอดมาก ดูตรงนี้นิดนึงครับ นี่ครับ สมมติให้เป็นบัวก็แล้วกันนะครับ ถ้าไม่เหมือนก็สมมติเอานะครับบัวสองตัวนี้เปรียบเสมือนพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ดูบัวตัวนี้มันมองนะสิ่งที่มองเห็นคืออะไร จระเข้ครับแล้วตัวนี้ล่ะจะมองว่าอะไรครับ ไม่ใช่มันคือขอนไม้ มันเป็นจระเข้ ดูครับไม่ใช่ จระเข้ เอาไม้ไปเขี่ยดูมันต้องพิสูจน์ลง เห็นไหมมันเป็นขอนไม้ไม่ขยับเลยไม่ใช่มันเป็นจระเข้ดูเวียดนามใส่ไม่กระตุกกระดิกขึ้นไปยืนเลยลูก เราจะตะโกนทำไมครับว่าฉันตกใจ โอ้สมาธิดีแล้วพวกเราเนี่ย โอ้ยมามาก่อนมาก่อน เครื่องเสียงเราดังดีมาก ตัวนี้ก็เลยบอกเลย เออเออมันเป็นจระเข้ แต่ตัวเนี้ยเพื่อนเรียบร้อยไปแล้ว เออ ตัวนี้ก็จะโดนกินอีกนะฮะนั้นแล้วเมื่อเรียนรู้ฮะต้องเรียนรู้ให้ถึงที่สุดให้เรียนรู้ให้รู้อย่างจริงจังครับก่อนที่จะเรียนรู้อะไรจากใครฮะให้รู้ก่อนเหมือนการลอกการบ้านนะไม่ใช่สั่งเฉพาะลอกแล้วเอาไปส่งครูนะครับลอกเสร็จแล้วต้องพิจารณาด้วยว่าเออมันมายังไงยังไงเพื่อนก็จะถ่ายทอดความรู้ให้ครับ แล้วการเรียนก็เป็นสิ่งจำเป็นสำคัญมากการถ่ายทอดความรู้นะครับเอาอย่างนี้แล้วกันครับให้พวกเราพูดคำสุดท้ายดีกว่าเช่นเรานักเรียน พูดคำว่าเรียนอย่างเดียวดังๆพร้อมกันเรานักเรียน เรานักเรียน โรงเรียนบัวขาวเป็นนักเรียนดี นักเรียนหญิงก็น่ารัก คนไม่น่ารักไม่มี มีด้วยนะฮะนักเรียนชายก็หล่อ คนไม่หล่อไม่มี คุณครูก็ใจดี ดีหรือไม่ดี นักเรียนก็น่ารักพวกเรานักเรียน มาโรงเรียนไม่เคยสาย ถึงสายก็ไม่บ่อยถึงบ่อยก็ไม่มาก โอ้ การบ้านไม่เคยลอก ถึงลอกก็ไม่ผิด ผิดแล้วจะลอกเขาทำไมครับ พวกเรานักเรียนเป็นนักเรียนดี ครูตีไม่เคยโกรธ ไม่โกรธ ไม่โกรธ บ่เครียด ครูตีแล้วเครียดเลย พวกเรานักเรียนเป็นนักเรียนดีแก้ผ้าหน้าเสาธงก็ไม่เคย สงสัยครูให้การบ้านเยอะไปแก้ผ้าหน้าเสาธงประท้วงพวกเรานักเรียนเป็นนักเรียนดี ดีหรือไม่ดี โอ้เทคไม่เคยเข้า เหล้าไม่เคยสูบ นี่เหล้าสูบแล้ว บุหรี่ไม่เคยดื่ม เออที่พูดมาทั้งหมดไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง จริงก็จริงว่ะ พระอาจารย์นะครับพระอาจารย์นิวัฒน์ กอดคอทีเข่าได้เลยนะฮะพระอาจารย์นิวัฒน์ ลูกไม่รอ ไม่รอ ไม่รอ ขอบคุณครับที่ชม พวกเราบ้างครับพวกเราบ้างครับพวกเราน่ารักหรือไม่ ชัดเจนมากนะครับ อ่าแล้วเราทำความดีเราจะได้อะไรลูก ผู้ชายคนนี้เอ๊ะน้ำมัน ไหลทิ้งไหลขว้างเอามันใกล้ตายแล้ว เมื่อเราทำความดีมีจิตอาสาช่วยพัฒนาโรงเรียนห้องเรียนสังคมประเทศชาติ เฮ้ยหมอเขากินน้ำได้หมอ เอาไปเลยมีความเสียสละแม้กระทั่งสัตว์ตัวเล็กนิดเดียว ทำบุญให้ทานเพื่อทุนการศึกษา ควักตังออกมาโอ้โหสองร้อย เอา เอาไปเลยหนึ่งร้อยบาทอย่าลืมทอนมาด้วยเก้าสิบเก้าบาท บางคนทำบุญแล้วเป็นอย่างเงี้ยเอากล้วยมาให้ยายใจดีมาก ยายก็เปิดประตูออกมา
เขาจะได้อะไร
มีถั่วไหม
ถ้าเขาทำแบบนี้
เออ เขาจะได้อะไรถ้าเขาทำอย่างเงี้ย ยายก็รออ่ะ ยังมาอ๋อแป๊บนึงป้าเดี๋ยวผมช่วยหมอกินน้ำได้หมอ โอ้ยบอกว่าเสียขนาดไก่โตนะนะ เอาไปเลยเขาออกมาสองอันโอ้ขอบใจได้ไรขอบใจได้ไรมีร้อยยี่สิบในความคิดของพระอาจารย์คงให้ยี่สิบคงเก็บแบงค์ร้อยไว้เอาไปเลยลูกอย่าลืมเอามาคืนพี่ด้วยนะ เกรงใจเด็กคนนี้ เนี่ยใจดีมากสุดยอดเหมือนเพื่อนพระอาจารย์ทีมงานพระอาจารย์ไปบรรยายที่กรุงเทพด้วยกันเห็นคนหนึ่งครับพิการขาขาดถือไม้เท้าค้ำยันขึ้นมายืนบนรถบัสใจดีมากแกลุกจากเก้าอี้ครับแล้วก็ไปอุ้มคนพิการขาขาด ไปแขวนไว้ที่ราว แล้วเด็กก็กลับมานั่งต่อ ใจดีมาก เออมีถั่วไหม ไม่มีแต่กล้วยเนี่ย
เขาจะไม่ได้อะไรเลย
เขาจะไม่ได้อะไรเลยฮะ จริงหรือไม่
ไม่ได้รวยขึ้น
ไม่ได้รวย ไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้ออกทีวีไม่มีคนรู้จัก
ไม่ได้ออก ไม่มีใครรู้จัก
เออ
ไม่ได้มีชื่อเสียงที่มากขึ้น
เออ เก็บแง่ๆเลยเนาะ เขาจะไม่ได้อะไรเลยครับ นอกจาก หมาตัวเนี้ย หมากลับบ้านด้วยเลยไปอยู่บ้านด้วยหมอเขาไปอยู่นะเออมากกับมาก หายแล้วอ่ะ แหม โอ้อีหลาก็เป็นตาหักครับว่า ตาหักตาหักตาหักตั้งใจเรียนเด้อตั้งใจเรียนเด้อใส่ชุดนักเรียนแล้ว ให้เป็นนักเรียนอย่าเป็นนักเลงเด้อ ให้เป็นเด็กดีอย่าเป็นเด็กเลว
เพราะสิ่งที่เขาได้ คือได้แค่ ความรู้สึก
ความรู้สึก ได้รอยยิ้ม ได้เสียงหัวเราะได้ความสนุกและที่สำคัญได้มาตัวนี้ด้วย
ได้เห็นความสุข
เห็นไหมครับในขณะที่โลกกำลังวุ่นวายสับสนอลหม่าน
ได้เข้าใจ
โอ้ยมานี่มานี่ลูกเอากล้วยมาให้ยายทุกวันดีใจมากเลยกอดหน่อยนะวันหลังก็เอาถั่วมาด้วยนะ
ได้ความรัก
อย่าเอาแต่กล้วย
ได้ ใน สิ่งที่เงินซื้อไม่ได้
ได้ในสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้เพราะว่าหมาตัวนี้ไม่ได้ซื้อมาเลย
ได้โลกที่สวยงามกว่าเดิม
แถมเลยครับ แถมนุ้ยป้าใจดีจัง
ในชีวิตคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด
นั่นแหละครับ อะไรที่สื่อ
ไทยประกันชีวิต
ขอบคุณมากสื่อเขาดีจริงๆไทยประกันชีวิตนะครับไม่ได้โฆษณาให้ใคร อ้าวมาดูนะครับมาดูนะครับชีวิตคนเราเกิดมาทำไมอยู่เพื่ออะไรและเราจะมีชีวิตไปเพื่ออะไร
คุณมีทางรู้
หลายคนอาจจะเคยดูครับ
ว่าชีวิตที่มี
หากดูแล้วมันซ้ำก็ดูไปเรื่อยๆพระอาจารย์อยากนำเสนอ
คืออะไร ผู้หญิงคนนี้ชื่อต้อย
ชื่อต้อย
จนผัวทิ้ง
นั่งตบหน้าตัวเอง
มีคิตตี้ บ้านแตก
มีคิตตี้บ้านแตก
มีแม็ก
มีแม็ก
โปลิโอ
เป็นโปลิโอ
เมียโต
นี่เฮียโตต้องเป็นคนนิสัยดีแน่นอน
ขี้ขโมย
แล้ว
เด็กทุกคนมีแม่คนเดียวกัน
คือใครครับ
แม่ต้อย
แม่ต้อยชื่อจริงๆชื่อสุธาสินี
คนที่เก็บเด็กพวกนี้มาเลี้ยง
น้อยยิ้มเป็นคนจังหวัดยโสธรชื่อเล่นชื่อติ๋วพอมาโฆษณาชื่อนี้เปลี่ยนจากติ๋วเป็นต้อยฮะ น้องกิน อย่าไปคิดอะไรมากครับมีความสุขง่ายๆโอ้กินเสร็จแล้วก็นอน โอ้โห เป็นโปลิโอ จับประตูก็ได้โอ้โหคนเชียร์นี่สุดยอดมาก นี่ชีวิตคนเราฮะ